สบายดีพี่น้องสบายดีเพืเ่อนๆทีติดตามส่งอะไรคามวนพบกันคือเก่าพี่นะ้องเนาะโอ้ไลาหมือนบได้พบกันฝากพ่อแม่พี่น,อน,น้องอยู่ในหัวใจเก่าเดือวันีก็กำลังเดินทางได้พี่น้องเลยเพราะว่าเสียออกไปเพื่อนทังงนองทรายแพนเนาะแพนคนขยันเพราะว่าพฤศจิึ้นเรือนใหม่เพราะว่ามีทั้งทีมงานเนีย่ยนั่นนั่นดนตรีทั้งนองทรายสันลาาใตเนาะผนกันไปก่อนเน้ว เราเคยหนุนตีไปไปก่อนแต่ว่าทางเขาพร้อมทีมงานที่ทางลาดทั้งในเป็นนังห้องน๊ะนังห้องยิ่งที่เอาไปซอยนองทรายมาพี่น้องอ่าซาดอน,นเป็นมือกองใหญ่สบายดีพี่นอ้องตอนนี้กำลังเดินทางนีออกว่าอะไประมาณเครื่องทางนพี่น้องเพราะวันนี้เทางกับประมาณร้อยสามสิบกิโลอนพี่น้องเนาะแต่เป็นอะไรหอดในเนี่ยาทางสิน้นวันได้แก,ก่สีเอาไปในยาในยาเป็นพี่อน้องเด้อ ไปวอดเพื่อนจังสี่คอยเก็บบรรยากาศร่วมร่วบให้พี่น้องเนาะอ้าวทำดีก่อนพี่น้องทำดีก่อนครับเริ่มต่อเนาะสบายดีพี่น้องสบายดีมาหอดห่านมันเผาเสียบก็เลยแวะซื้อหน่อยนึงเนาะตอนนี้เอาเอาหนึงเพราะว่ากายมาทางนี้ต้องซื้อมันเผาได้พี่น้องพองออกเดินทางจะเสาะจะไปเพ,พื่อนตองไซแพรคือทางวันไล่เลยบอกพี่น้องขอ,ของไปดีครับมาติดตามพี่น้องเนาะ มันเ่าค่ะทีว่าลายในส่วนนึ่เป็นภาวาส่วนเราดูเกลียวมันเท่านเปนนองนองน่ลายยางลายยางเนังเลยเจาหนอยกากอดเคื่อนทั้งว่าแพนกันสิเด้เก็บผาาบรรยากาศนองอยู่ในสถานที่เพื่อนเพื่อนไอทีหนองเบิ้งน่องนองเอาไปพกๆกันอย่เือนตั้งสีเก็บผาาไหมน่องเด้อเป็นอะไรกับฝาที่ตามเป็นหนองเด้อสบายดีพี่น้องหออได้ไหมพี่น้องเออ อันนี้เจ้าอันนี้แมน่นเจ้าภาพเจ้าภาพพี่น้้องเจาไปเขางานเลยพี่น้องะ <c oughs> ไทยวัยโคมเลยนะไทยเขามาในงานเนี่ยได้เพี่น้องมีในยูทูบบดเพล่นอ่ะ <c oughs> เ,เลยเพื่อนดิอันนี้ป่าใหญ <c oughs> <c oughs> ่ดิเจ้าพี่น้องสาว เดาอันน <tech> <sh arp est ories> ี้แม่ใหญ่โอ้เสนาธ์ผวันเนาะเอาไอ้พี่หนอมาหอดมาหอดในงานไอ้พี่หนอเพราะว่ากำลังกำลังกำลังสีเซมมาด้เพราะว่ามันบักแตงโมเลยเพราะว่าทำอาไรมากล้างคือเสนาบ์วงต้นไอ้พี่หนอเนาะโอ้พี่หนอคักไล่มาเห็นเลยจ้ะ ทางหนองไทรสันเหลราไต่มาก,ก่อนตอนนี้กําลังกําลังสิเริ่มกําลังสิเริ่มเสพได้เพี่น้องกําลังสีเป็นเสพสดเนาะอันนี้บรรยากาศได้เพี่น้องเด้อเจียวขอ่าวประมาณนี้ก่อนแต่ก็สิปิดคลิปไว้เนาะแล้วก็เพราะว่าหลังจากปิดคลิปไปแล้วก็สีไอที่ห็น้องเบิ่งอยู่ในบรรยากาศเกี่ยวกับการเสพสดมาเขื่อนหนองไทรเพื่อนวันนี้เพี่น้องเนาะ ม,มาเต็มเลยพี่นอ้องเครื่องก็ถือว่าเอามาเต็มหูบแบบเมื่อกี้ว่า,มมาเสี้ยวหน่อยเดียวกระทื่อในเอามาเลยเอาม,มาเบิดเลยแล้วพี่น,อน้องเนาะสองสิบพี่นอ้องมาเอามาในก็ได้เปลี่ยนเสือสำหรับคลิปนี้พ่อหนี้สบายชมีพี่น,อน้องเนาะพอกันในหุบการ cover เพคกันแล้วก,กันพี่น,อน้องเนาะ ส่มกันวันนี้เกัปิดคลิปซัมเี่แล้วกนพรอกันใด้คลิปหนักกันกันได้เป็นน้องเด้อไม่บายเป็น้องไม่บาย